ชั่งความดีกับความชั่วด้วย ไม่ใช่ชั่งหัวมันนะทีนี้ชั่งบัญชีนั่งม้า กับบัญชีแป้นทอง ก็บอกว่าสมัยก่อน ในสมัยราชวงศ์ถัง ประเทศชาติเขาเจริญรุ่งเรืองมาก ภาษีในท้องพระคลังเต็ม ภาษีเต็มภาษีคลังเต็มหมดเลยแม้กระทั่งเกิดภัยพิบัติทั้งประเทศสิบปี ก็ไม่สามารถจ่ายภาษีในคลังนั้นช่วยเหลือชาวบ้านสิบปีให้เขามีอยู่อย่างมีอย่างมีความสุขเนี่ย ก็ไม่สามารถจ่ายภาษีนั้นให้หมดได้นั้นก็เก็บทองมาเยอะขนาดไหนมีสมบัติขนาดไหน ก็ต้องขยายท้องพระคลังเพิ่มไปถึงสิบหลังแล้วสิบเท่าจากเดิม อันเก็บไว้ทั้งยุ้งฉางทั้งอาหารทั้งทุกอย่างเก็บหมดเลย ขยายไปสิบเท่าจากของเดิมก็เหมือนรัฐบาลจีนทุกวันนี้ที่เขาไม่เก็บภาษีเมืองประเทศเขามากี่ปีเพราะเขาเก็บมาตั้งแต่สมัยเหมาเนาะ จนประเทศมันรวยที่สุดแล้วมันก็เลยปล่อยให้ชาวบ้านทำมาหากินแบบฟรีสไตล์ไม่เก็บภาษีแถมรัฐช่วยเหลือเต็มที่จีนก็เลยรวยแบบก้าวกระโดด ชาวบ้านทำมาหากินได้โดยไม่ต้องขูดรีดรัฐบาลไม่ขูดรีดแถมให้เงินลงทุนอีก เพราะมันเก็บมาตั้งแต่รุ่นทวดเนาะ แต่มันเพิ่งมาปล่อยรุ่นหลานนี่ ดังนั้นนี่ก็เหมือนกันนะ ทีนี้คนที่เสนอความคิดเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือคนที่คุมกองคลังแต่คนคุมกองคลังในคดในข้องอในกระดูกมาตลอด ขดขี้จอถูกอย่างโกงถูกอย่างโกงจนกระทั่งว่าเมื่อนี้รวยว่าพระราชาแล้ว โกงไว้เยอะมากลูกเมียใครก็ไม่เว้นแกเห็นใครสวยแกเอาเป้นี่คือศีลทั้งห้าข้อของแกไม่เหลือแม้แต่ข้อเดียวนี่ไม่มีข้อไหนที่แกไม่เคยผิดเลยแกผิดประจำนี่ บัญชีเมืองนรกในความชั่วโอ้กองเดียวตาผูกเข้าเลย แต่มันจานั้นเกี้ยนกันไม่วันไม่ไหวในแต่ละวัน แกรับจิ้นบนมั่งแกรับใต้โตมั่งแกห้าเหลืองของแกแกได้ตังค์ทุกวันจะไม่รู้แกเอาไปไหนเนี่ย ซึ่งสมัยก่อนคนที่มีเป็นหมื่นล้านนั้นรวยจานนะ แกมีเป็นหมื่นล้านนะขั้นที่ตุดไอ้ไม่ใช่คนที่คือไอ้เนี้ยไอ้คนคุมกองคลังคนเนี้ยนายคลังเนี้ย แต่รัฐบาลอย่างรวยว่าแกนั้นเนี่ยด้วยนะเพราะว่าแกเอาแค่สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์นี่ แต่ที่เลือกเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อย่างเข้าคลังอยู่เลยลูก ทีนี้แกเลยคิดว่าในกองคลังมีสมบัติปัจจต้านจังหู้มากกว่ากูนั่นเนี่ย แกเลยว่าคิดว่าทำพื้นดีให้คลังนี่มันเบาๆลงบ้างเพราะต้องสร้างคลังไม่เหลาตั้งแกดูแลมากแกเหนื่อยแกนี่ จานเร่ง ซึ่งเยาข้าบ้านเขาตำแรกหน้าบ้านแกก็ไม่มีที่เก็บแล้ว คือบ้านแกเองก็ไม่มีที่จะเก็บ สร้างไปหมดทุกเมืองแล้วเมืองไหนที่วิวดีๆอากาศดีๆแกไปสร้างบ้านเอาสมบัติไปเก็บ ด้วยหลายคลามก็ไม่มีที่ใจแต่เราทำไรมีตุกหลุนตุกยุกตุกทำไม่นะโดยทำแรกหน้าแล้วเนี่ย หันไปต่างนั่นก็รวยทำพื้นแล้วใจก็ไม่ทิ้ง บางอย่างเอามาใจก็ไม่ได้ได้ไปราชารู้ก็ต้องเก็บด้วยห้องด้วยห้องด้วยห้องจะไม่มีห้องจะเก็บ ซึ่งอย่างได้ทุกวันนี้ก็มาติดต่อการค้า ให้ชาติได้ออกเรือก่อนที่ชาติให้เต็มแถวนี้แต่เนี่ยแกยังได้ทุกวันรู้แล้ว เก็บใต้โต๊ะได้อีกเพียบ ก็เลยมันเยอะเกิน ก็เลยนึกถึงว่า ในคลังก็มีสมบัติเยอะเกินจึงทูลเกล้า ฮ่องเต้สมัยก่อนบอกว่า เราควรงดเก็บภาษีชาวบ้านสักสิบปี ให้ชาวบ้านทำมาหากินโดยไม่ต้องเก็บภาษีใครทุกคนค้าขายตามสบายไปเลยสิบปีเพราะเงินในท้องพระคลังเยอะเกิน เห็นไหม ให้เก็บเฉพาะภาษีมันมีเรือที่พระเจ้าแผ่นดินก็ทำค้าขายก็มีของเขาโดยตรงนั้นมีอยู่แล้วแต่สำหรับภาษีประชาชนนั้นให้เลิกเก็บทั้งหมด ไม่ว่าเทือกสวนไร่นาที่ดินอะไรทุกอย่างหยุดเก็บหมดเลยสิบปี พระราชาสมัยนั้นฮ่องเต้ก็เลยเห็นสมควรด้วย จึงให้หยุดเก็บภาษีสิบปีตามคำขอของนายคลัง เพื่อให้คลังเบาๆสักนิดนักคลังเร่ง ทีนี้เมื่อเสนออะไรเสร็จเรียบร้อยคนที่ได้หน้าที่สุดก็คือแกทุกคนฉลองกันอย่างมีความสุขเพราะพวกเขาไม่ต้องจ่ายภาษีแพงๆทำมาหากินสิบปีนั้นประเทศเจริญมั่งคั่งถึงที่สุด ราชวงศ์ถังนี่เจริญสุดๆเลย คนร่ำรวยกันมากทุกคนอยากไปอยู่เมืองจีน เพราะว่ามันไม่มีภาษีทำให้พวกฝรั่งข้างกองอินโดงอินเดียพวกอะไรย้ายไปอยู่กันเต็มไปหมด ไปค้าขายแล้วก็อยู่นั่นเพราะมันปลอดภาษี เป็นประเทศที่มีความสุขที่สุด ทุกคนก็หันมาศึกษาพุทธศาสนาเรียนรู้ก็อย่างจริงๆจังๆเอาเป็นเอาจริงเอาจังเลยพระเถรเณรชีไปบิณฑบาตเนี่ยใส่กันจนล้นบาตร เพราะว่าเขามีตังค์เขาเหลือตังค์นั้นคนเมื่อมีเวลาเหลือมีทรัพย์สมบัติเหลือเฟือจึงหาเรื่องที่มันบันเทิงในด้านจิตใจด้วย นะเหมือนปีไหนชาวบ้านทำนาได้ข้าวเยอะก็ฉลองกันอย่างสนุกสนานไปวัดทำกองข้าวทำนั่นเพราะกูไม่อดแล้วปีนี้ปีหน้าก็ไม่อดได้ข้าวเยอะ อาหารก็ว่ากันแต่ว่ามีข้าวแล้วไม่อดแล้วนั่นก็เลยเป็นทรัพย์ของพวกเขา งั้นนายคลังเมื่อตายไปก็ตกนรกทันที เราวิบากกรรมเยอะมากโยมบาบาลมาพาไปเลย ทีนี้พอตอนอ่านคำพิพากษา ก็ให้นายบัญชีดำอ่านก่อน บัญชีหนังหมาก็อ่านเลยหมดไปแป้นหนึ่งแล้วหมดไปแป้นเดียวต้องอ่านอ่านไม่ไหวแล้ว นะคนเขียนบัญชีว่าเยอะเกินไปเจ้าข้า ก็เลยเอาแบบไม่ ให้ตังบนโตถึงให้มันใจเหลืองถูกเหลืองแต่แกทำความจั่วขึ้นมา ปรากฏว่าใจอยู่นานจังแล้ว แต่บัญชีตังปั๊บถึงมันมันขยายของมันเป็นผาไปเห็นทั้งหมดในเมืองนรกทุกคนก็เห็นจานจมหนุ่มนี่ถึงกองเดียวงืดปนี้มวกพลักเลยบัญชีความจั่วแก ก็เป็นนั้นว่าเทศทีนี้ให้เปิดบัญชีความดี สุวรรณเปิดบัญชีความดีก็ยกบัญชีความดีนะแต่ว่าแม่มือได้เป็นแป้นต้อง แป้นเดียว <laughs> ลดป่าที่สิบปีไปเจ้าค่ะถามว่า ครับ สุวรรณบอกว่า ลดภาษีทั้งประเทศสิบปีเกี้ยนแถวนั้นนะ แป้นนักแต่ว่าแม่มือได้ แค่เนี้ย นายคลังหัวใจเต้นตับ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 ตายกูทีนี้ตายชีพให้โกงกว่าแต่นรกพุทธคุณชี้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 เป็นแถวเลยให้เหลือก็เลยว่าไปคุ้มใน รอตัดจีนมาพญายมไม่ชี้ไปตอกคุ้มในซึ่งมันจะไปลงเองนะไม่ต้องใครป้า ก็เป็นนั่นว่า พญายมมาเพื่อความยุติธรรมเรายังตัดสินไม่ได้ ตัดสินด้วยการอ่านของทั้งสองคนไม่ได้ ทนายสองฝ่ายอ่านข้อความจบแล้ว เรายังตัดสินไม่ได้ก่อนจริงถ้าเป็นเราเราตัดสินได้เลยทันทีใช่ไหม นรกชั่ว แต่พญายมไม่ตัดสินแบบนั้น ให้เอาบัญชีทั้งสองฝั่งไปขึ้นตาชั่ง ท่านบอกว่าตาชั่งเมืองนรกเป็นสิ่งที่เที่ยงธรรมที่สุดเพื่อความเที่ยงธรรมของนายคลังให้เอา บัญชีไปชั่ง พอก้นบัญชีนั่งมาไปตังปั๊บตาชั่งกว้างนู้นดีชุ่งลิบเลยคุณไปโดดัวดัวแบบนี้ด้วย เห็นตาชั่ง นี่สารไหม เป็นคันตรงกลางแล้วก็ใส่ของทางโน้นทางนี้มันดีดถ้ามันเท่ากันน้ำหนักตาชั่งก็จะอยู่เสมอกัน อันนี้แล้วแต่พญายมจะให้ไปทางไหนก่อน ให้นึกถึงก่อนอันนี้เขาจะช่วยนะ ถ้ามันเสมอกันอยู่อย่างนี้ พญายมจะไม่ตัดสินก่อนแต่จะให้นึก สมัยพุทธเจ้าก็มีนะผู้หญิงคนหนึ่งที่จำอะไรไม่ได้ ตายไปแล้วจำไม่ได้ตัวเองเป็นใครเพราะมันลืมหมดแต่บัญชีความดีกับความชั่วของเจ๊เมื่อชั่งแล้วเสมอกันเป๊ะเลย ตัดสินว่าไปนรกก็ไม่ได้ไปสวรรค์ก็ไม่เพราะมันเท่ากันว่าจะไปใช้อันไหนก่อน นั้นพญายมก็เลยถามเจ๊นึกถึงความดีของเจ๊ที่เคยทำไว้ได้บ้างไหมนี่พญายมมีช่วยแล้วมัน ช่วยนะไม่ใช่ก็ไม่ช่วย เพราะมันเท้ากัน บอกว่านึกไม่ได้เจ้าข้าชื่อเองยังจำไม่ได้เจนึกได้ไหมว่าเคยทำความดีอะไรไว้บ้าง นึกไม่ได้ ฉะนั้นเขาอ่านแบบนั้นเลยอย่างนึกไม่ได้ พญายมบอกว่าแต่เรานึกได้นะ เรานึกได้นะ ท่านเล่พญายมมานึกได้นึกอะไรได้หรือเจ้าข้า เมื่อวันหนึ่งเธอไปทำบุญแล้วเธอกรวดน้ำให้เราด้วย งงกรวดน้ำให้พญายมตอนไหนวะ เธอบอกว่ายะโมมิตามนุสสาจะ เรากรวดน้ำเราไม่ใจรู้ในบาลีแปลว่าพรือ เห็นไหมยมราชมนุษย์มิตร พญายมได้รับส่วนบุญที่เจกรวดไปกัน เป็นพญานายเรื่องความดีพอนึกได้พอเจค้นพองสะย่องกล่าวขึ้นวันเลย เห็นไหมนึกถึงความดีตัวเองปั๊บจิตมันว่างพองใสไปสวรรค์เลยไม่ต้องตัดสิน มันนึกถึงความดีได้แล้วมีความสุขเออเราก็ไปทำบุญหลวงพ่อให้พรวันนั้นเราถวายสังฆทานแล้วจิตมันปลื้มถึงบุญกุศล แสงสว่างบังเกิดขึ้นแก่ตัวเธอหายวับไปจากนรกขึ้นสวรรค์เลย แต่หมดจากวันเตรียมตัวลงรกนะเพราะว่า <laughs> อากุศลมันกล่าวอยู่ นางอาปากโรไปนะ ทีนี้ว่าไอ้ผลจากสวรรค์ไม่รู้นานขนาดไหนแต่เจอยากมีกุศลเลื่อยอยู่เลยไม่ทันหมดปีเหมือนบุญมันโรยนึง เราได้เป็นเทวดาถึงเจมีบุญพันหนึ่งตอนนั้นถึงเจไปบนวันถึงพอบุญเจเลือกเก้าสิบเก้ามันเป็นเทวดาไม่ได้มันต้องตายมาโลกมนุษย์ถึงเก้าสิบเก้าในโลกมนุษย์ตามที่ว่ามาเกิดเป็นเคยไม่พระราชากับรัฐมนตรีนะ เพราะว่าบุญมันอย่างเก้าสิบเก้ายังเป็นเทวดาในโลกมนุษย์อยู่เลยเป็นขาบอดี้ด้วยนักเนี้ยนะ นี่แต่เจมาถึงเจทำบุญทำเอาทำเอาทำเอาใจดีใจบุญทุนด้านเจขึ้นสวรรค์ไม่แล้วนายรอกไม่มีที่เจียดเจก็ไม่ นะดังนั้นเป็นรอยชาติพันชาติก็ตามมาไม่ได้กรรมนั้นนั่นก็กรรมไม่มันมันเปื่อยมันโซนไปเรื่อย นะเมื่อเรากาไหวจนจากที่นี่ได้ไปปอบจมบัดแหมเอานูจาโนดแหมในลาดเยาวราชอย่างเลื่อยอยู่รอยว่ารายเลยจนกับเปรตเลยสมบัติไม่แล้วกันเยาวราชอย่างอยู่รอยว่ารายเรา พอใจต่างหันมัดพอดีใจขานี้ขานูขานั้นมัดชาติกาว่าอีจนจักทีแล้ว เอาไปปอบจอยเป็ดแหมมาเต้นนึงแล้วปันว่าลานแล้วจนมาตอนว่า เออมันไม่ได้จนนี่ซึ่งอีตกไหนเราก็ได้นะอันพญายมก็เลยช่วยนี่ก็เหมือนกันนะก็ขึ้นตาจังพอขึ้นตาจังไปตึงไอ้ความดีนู้ลอยขึ้นอยู่รีบๆแล้วไม่ได้ตันได้จังทีก็ตึงสุวรรณยกความดีไปได้ไหมตาเต็ดจ้าพุทโธหิ้วไว้แบบนี้แต่ตั้งตาจังต้องปาดโอ่งขึ้นเนาะ เอาบันไดปาดตึงไปตั้งบนช่วงลิฟต์นุ่มไหม ตึงก็พอตั้งปั๊บบัญชีความดีอันตอนพาบัญปลัดมาข้างหลังบัญชีความชั่วชูขึ้นเพื่อบนเลย บัญชีความดีแลมแต่ว่าแม่มือ มันนักว่าผูกเข้าทางลูก มันดีผูกเข้าทางลูกลอยขึ้นอยู่ข้างบนได้ ตาจังเมืองนรกคาด ขันฮัก นักความดีแกขันฮักเลย พญายมตรงไอ้จอมตาจัง ยมพาบ้านเลยชงใจเต่าสุวรรณกับสุวรรณเหตุอะไรหรือพระเจ้าข้าความดีเต่าเต็ดนี้ ทำไมมันนักขนาดนี้ มันนักสามารถดีดภูเขาทั้งลูกได้หรือพระเจ้าข้า ว่าความชั่วเต่าภูเขาเนาะ ซึ่งมันดีเปิดได้ นะพญายมเลยบอกว่าดูก้อนฐานทั้งสอง ตาจังเมืองนรกเรารู้กันอยู่แล้วว่าเถียงธรรมที่สุดไม่มีใครเท้า ถึงแม้เราจะมีตาที่สามมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างรู้ความคิดสัตว์ทุกชนิดก็ตามในการทำกรรมแต่ก็ยังไม่เที่ยงธรรมเท่าตาจังเมืองนรก เพราะไม่มีที่ไหนที่มันเที่ยงธรรมที่สุดแล้วโดยเหตุนี้ซ่านั้นอยู่ที่ธรรมมันก็เติมธรรมในรูปตาชังไว้อันคือตาชังนรกนะครับ แต่ทุกวันมันผ่าตกนรกหมดเรามันโกงกันเองในจังนั้นเลย จังนั้นไม่ยุติธรรม ก็เลยกลายเป็นว่าพญายมเลยอธิบายให้ฟัง ว่าท่านนึกว่าประชากรจีนทั้งหมดมีเท่าใด ถึงภาษีอันต้องเก็บทุกเดือนใช่ไหม ภาษีต้องเก็บทุกเดือนมาตัน ถึงภาษีรายวันมีกันแล้วบางพวก ถึงประชากรมีเท่าใด ซึ่งตอนนั้นประชากรจีนมีอยู่สามร้อยล้านนั่นตอน ถึงถ้าสามร้อยล้านคนทั้งหมดนั้นที่เขาอาจจะอยู่ในเมืองต่างประเทศเขาในสมัยนั้นนั้น ถ้าทุกคนต้องมาเขียนความดีให้ ทุกวันนั้นสิบปี คนสามร้อยล้านคนเนี้ยมาเขียนความดีให้แกว่าลดภาษีกูไม่ต้องจ่ายค่าที่นากูไม่ต้องจ่ายค่าที่ดินกูไม่ต้องจ่ายภาษีการค้ากูไม่ต้องไปจ่ายขายนู่นนี่สารพัดเลย ตั้งวันหนังเขียนกันทุกคนทุกคนทุกคนนั้น กับผูกเข้านู่นนี่อันนั้นย่อยว่า เทียบกันไม่ติดเลยไปเจ้าข้า ความชั่วนี่เล็กมากๆแทบเทียบเทียบ ทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นกองเล็กเลย แต่มันเขียนสั้นๆว่าลดภาษีต่างประเทศสิบปี ซึ่งอย่างพอคาที่มันขาค่ายในเมืองซึ่งทีนี้ถ้ามาบางทีลูกกินข้าวนี่ถ้าภาษีมา เดือนนี้ ต้องจ่ายภาษีตามที่ชาวบ้านเดือดร้อนขนาดไหน ภาษีบริษัทเป็นสิบล้านนะบริษัทดันขาดทุนมาช่วงปลายแต่ช่วงต้นมันได้กำไรช่วงไตรมาสต้นไตรมาสแต่ทีนี้มาที่ได้มามันก็จ่ายไปหมดแล้วต้องมาจ่ายภาษีให้กับรัฐสิบล้านเนี่ย ต้องวิ่งไปยืมเขานะ เนี่ยไอ้ซื้อเปล่าสักหน่วยก็ไม่ได้ซื้อลูกกินข้าวก็ไม่ได้กินต้องจ่ายภาษีก่อนถ้าไม่อย่างนั้นถูกปิดบริษัท ภาษีย้อนหลังที่โดนกันไปร้องไห้คว่ำเมากันไปแต่ละคนเท่าไหร่ อันเราไม่เคยรู้ว่าภาษีย้อนหลังเป็นยังไงต้องถามป้ามุก อันคนที่โดนภาษีย้อนหลังคนหนึ่งสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านนี่เครียดขนาดไหน แต่ถ้าลดภาษีไปสิบปีไปเก็บของเขาก็ไม่ได้ได้ก็ไม่ได้ทุกคนไม่ต้องมาเกลียดเรื่องภาษีทุกคนทำมากินได้ทุกคนได้สร้างคุณงามความดี พอนึกถึงความดีนึกถึงใครอะนึกถึงนายคลั่ง ที่เราได้อยู่บ้านกับเรานายคลั่งหรือไอ้ความชั่วแกทำเป็นตัวคนเป็นคนคนไปเกลียดอันคนที่เกลียดแกจัก ห้าสิบคนหรือร้อยคนหรือพันคนหรือหมื่นคนหรือแสนคนแต่คนที่รักแกทั้งเม็ดมีทั้งสามรวยว่าล้านนะ อย่าความดีแกพี่ อันใดรอด นะดังนั้นนายคลังก็เลยไปขึ้นสวรรค์ก่อน นรกค่อยว่ากัน ถึงหมดความดีนั้นไม่รู้กี่แสนล้านปีน้องอยู่ไปตา ซึ่งชาวบ้านอย่างกล่าวควันถึงตลอด อย่างสร้างรู้ไปแกกันแล้วเป็นตุยเจเอีย รู้จักไหมตู้เจียที่ก็ตั้งตามบ้านคนจีนนั้นนั่นแหละคือนายคลังนั้นว่าหนังตื้อทองตื้อเงินหนังตื้อ ก็ตั้งมาที่หัวใดบ้าน นั่นที่มาของตู้เจีย ดังนั้นนี่คือนายคลังของจีนในสมัยราชวงศ์ถังคนจีนเลยตั้งไว้ที่บันไดบ้านว่าที่เราได้มีบันไดขึ้นชั้นสองนั้น ก็เพราะแกนี่ ถ้าไม่มีแกบ้านจีนก็ยังมีชั้นเดียวอยู่นี้แหละเพราะภาษีเก็บหมดไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อขึ้นไปชั้นที่สองได้ ก็เลยเอาเป็นเจ้าที่ตั้งไว้หน้าบ้าน ก็ยังว่าอยู่ถึงทุกวันนี้พันว่าปีแล้ว นั่นเรื่องนิดเดียวเรื่องลดภาษีสิบปี นะฮะฉะนั้นเราจะตัดสินความอะไร จะมองใคร ต้องทะลุปรุโปร่งจริงๆต้องเข้าใจละเอียดยิบจริงๆจะตัดสินแต่ภายนอกก็ไม่ได้อันที่เราเห็นว่าคนนี้มันชั่วจัง แต่ทำไมมันไม่เคยตกระกรรมลำบาก เราไม่รู้ว่าเขาทำกรรมอะไรมากุศลอะไรมาแต่ชาติก่อน แล้วชาตินี้มันทำอะไรบ้างเราก็ไม่รู้เพราะเราเห็นแต่สิ่งที่ไม่ดีของมันแต่สิ่งที่ดีของมันเรายังไม่รู้ นั้นนักการเมืองก็ดีพระราชาก็ดีถ้าสร้างดีมันเพิ่มดีให้จำนวนมหาศาลแต่ถ้าทำชั่วมันก็จะเพิ่มชั่วให้มหาศาลมันคนที่ทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนกันทั้งประเทศเนี่ยหกสิบกว่าล้านเนี่ยแต่ว่าถ้าทุกคนไปเขียนด่ามันในเท่าไหร่ ในบัญชีนรกอะ เท่าไหร่อะที่มันลงไปให้จมไม่ต้องตามลงนะไม่ต้องแรงเลยไม่ได้พุทธไม่ได้เกิดเหมือนกันแล้ว นะฉะนั้นอ้าวจบนะวันนี้เดี๋ยวได้ไปพักผ่อน ฉีดยามาแรงก็หมดอะไรก็หมดกันแล้วได้พัก